การอนุรักษ์โลกมันคืออะไรคะ
การอนุรักษ์โลกคือ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาด โดยใช้ให้น้อยเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ยาวนาน และก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตน้อยที่สุด
และเกี่ยวข้องกับหลักเจ็ดอาร์ยังไงคะ
ข้อ เจ็ดการเปลี่ยนความคิด
และ
Rethink คือ แนวความคิดเกี่ยวกับการใช้งานทรัพยากรธรรมชาติ โดยเน้นการใช้วัสดุต่างๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
แล้วการอนุรักษ์ป่าไม้คืออะไรคะ
คือการเก็บรักษา สงวน ซ่อมแซม ปรับปรุง และการใช้ทรัพยากรป่าไม้ เพื่อจะได้เอื้ออำนวยให้คุณภาพสูงในการสนองความเป็นอยู่ของมนุษย์
แล้วเกี่ยวข้องกับหลักเจ็ดอาร์ข้อไหนคะ
ข้อ สอง รียูส แยกแยะขยะ ง่ายต่อการนำไปแปรรูป นั้นเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ป่าไม้ เช่น ลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร และลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงไม่ทำร้ายทรัพยากรป่าไม้ด้วย
ส่วนการอนุรักษ์ขยะคืออะไรคะ
คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ ซึ่งบางอย่างใช้ซ้ำได้หลาย ๆ ครั้ง
แล้วการอนุรักษ์ขยะเกี่ยวข้องกับหลักเจ็ดอาร์ยังไงคะ
เกี่ยวข้องกับข้อ สาม รีไซเคิล การนำกลับมาใช้ใหม่ เพราะขยะบางชนิดนำมาใช้งานใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก สามารถนำมาบรรจุน้ำดื่มได้อีกครั้ง หลังจากการทำความสะอาดแล้ว หรือการนำขวดน้ำมาแปรรูปเป็นงานฝีมือ เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเอง และการนำฝาขวดที่เป็นโลหะไปบริจาคสร้างขาเทียม เป็นต้น